มาอยู่กับมีมีบุญทำเฮีย
แม่ดูลูกวัวไอ้นั้นสิตัวเล็กมากเลย
ดูสิคะนู่น อีกฝั่งหนึ่งไว้ให้พ่อแม่เขาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันชนอีมีบุญ <laughs> ไม่ต้องล้างกินแล้ว อุ้ยแสบมีแต่แสบๆเลย
มีบุญอะไรก็อะไร
พามีบุญมาดูสิคะมีบุญ
มีบุญมาสำรวจก่อน
มีบุญ ค่ะมีบุญแผลยังไม่ค่อยหายนะคะ
มีบุญยังเคย
ดูสิ
มาพอดูอิ่มอ่ะ
แผลก็โอเคอยู่ เดี๋ยวก็เริ่มหายเนาะไปมีบุญ come here มาลุกมา
มันยังมีที่ดื่มน้ำอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะ
มีบุญนู่นเห็นไหมชนตูดแม่เด้อ
ตาครับเอา Wasser trinken.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรามาเล่นกัน
Von der anderen Weide.
come here.
Aber hier hat auch.
Aber auf der Seite.
Hier hat auch.
Nein.
Warum hat keiner hier?
Weil die auf der anderen Seite steht.
มีบุ
Weil er nicht bringt, komm hier.
ญ
Weil drüben auch noch eine ist.
มีบุญดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่า มาดูมาอยู่ที่สวนแล้วมันกว้างเนาะ ก็เห็นพี่ๆแม่ๆเขาพ่อๆเขาก็ ตื่นเต้นทั้งกลัวเนาะร้องไห้ด้วย <laughs> สงสารจังเลย มาลูกมา มีบุญเฮ้ อามีบุญยามีบุญ alles gut มีบุญ alles gut
มีบุญมันติด
ฝั่งนู้นก็ก็กลัวเนาะ
มีบุญมันติดคน
ก็กลัวว่าทำอะไรกับมีบุญหรือเปล่า
พรุ่งนี้ก็มาใหม่ เอาขนมปังมาให้
พรุ่งนี้มาม่ามาม่า komm zurück นะมีบุญ für für dich
Brot.
für dich Brot und und Apfel Ja มีบุญ
Papi,
Hola.
sagst du nicht was?
Im.
หนาวค่ะ มีบุญก็มีบุญก็นี่ มีบุญแสบมาไม่ได้นะคะ ถ้าแสบมานี่ทั้งฝูงนี่อาละวาดแน่นอนค่ะ ทั้งฝูงก็คิดว่า
มีบุญมันติดคนจริงๆมากเลยนะ
มีบุญก็ติดคนน่ะเนาะเพราะว่ามีบุญอยู่กับเราแต่เจ็ดวัน ตอนนี้ หกเจ็ดเดือนแล้วแปดเดือนแล้วมั้ง Can you play with her a little bit?
Wo ist der Play? Wo ist der Play?
Happy time โอ้ย
Heute genug gekämpft, ne? Heute genug gekämpft.
Ja alles gut alles gut <laughs> พวกมันก็ร้องเนาะ กินขนมปังไปแล้วสี่ถุง อันนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ฝั่งใหม่เนาะเพราะว่า ฝั่งนี้หญ้ามันหมดก็ ย้ายพวกเด็กๆมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ หนาวมากๆเลยค่ะ มาวัวก็ต้องปิดหน้าเนาะเพราะว่ากันหนาว กันหนาวนะคะ ดูเด็กๆ เด็กๆจ๋า หนาวไหมลูก ฮายมองหน้างงนะ ฮัลโหลทำเหมือนกับไม่รู้จักกันนะ มาก็บ่อย แต่ Mibun นุ่นเขาไป ไปตามภาษาเขาอะไรเขาก็อยากรู้ She want to know what is that, what is that? Sie möchte sie möchten eine Saugen. อุ้ยร้องทำไม เด็กๆ เด็กๆ น่ารักนะคะเนี่ย เด็กๆจ๋าไอตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ตรงนู้นนั่นบังละตัวเล็ก ตัวเล็กมากเลยนั่น เห็นไหมคะ ไหนเนาะนั่น ตัวเล็กๆ อันนั้นเพิ่งคลอดได้ไม่กี่อาทิตย์เนาะ กินหญ้าให้อิ่มเลยเด้อ หญ้ากำลังขึ้นเนาะฝั่งนี้ ก็เลยมาปล่อยไว้ฝั่งนี้บ้างเนาะ Mibun come here Mibun come here ลูกมา Mibun งง เอ๊ะแม่พาฉันมาทำอะไรเนาะที่นี่ Mibun ฮัลโหล
มันมอง
ฝั่งเออ Mibun เขาอยากดูเนาะว่า ที่นี่ยังไงทำไมมันใหญ่กว้างจังเลย ทำไมมีเพื่อนฉันเยอะจังเลย <laughs> Mibun
มองหน้าแบบเฉยๆอะ
Mibun come here ลูก มา มาหามามามา ติดคน Mibun ติดคนมากเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องผักบุ้งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ